สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตอนนี้ยังบอกให้ปิดข่าว แม่แตงโม นิดาแฉยับ เพื่อนๆยังบอกให้ปิดข่าว เสียใจกระติกไม่มีแม้คำขอโทษ แม่แตงโม นิดาแฉยับเพื่อนลูกสาวยังบอกให้ปิดข่าว ภายหลังจากการพบร่างของแตงโม นิดา นักแสดงสาวมากความสามารถที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทหลังเดินทางไปรับประทานอาหารเย็นกับเพื่อนๆ อีก 5 คน ก่อนมีการล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา กระทั่งดาราสาวพลัดตกเรือจมน้ำเสียชีวิตในวัยเพียง 37 ปี ทันทีที่พบร่างแตงโม แม่ พี่ชาย เพื่อนๆ พร้อมทั้งแฟนหนุ่มต่างรับไม่ได้ที่ต้องเจอกับความสูญเสีย ต่างพากันร่ำไห้ ก่อนที่จะนำร่างของเธอไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ และแพทย์ชันสูตรได้ให้ข้อมูลว่า จากผลการชันสูตรเบื้องต้น พบบาดแผลขนาดใหญ่ที่ขาซ้าย อีกทั้งมีทรายในปอด และสาเหตุการเสียชีวิตคือ จมน้ำ ล่าสุดคุณแม่ของแตงโม เข้ามาติดต่อพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนนทบุรี เพื่อขอเอกสารไปเอาทรัพย์สินมีค่าในตัวแตงโม เพราะยังไม่ได้รับทรัพย์สินคืน มีสร้อยจำนวนหลายเส้น และสิ่งของอื่นๆ ที่ยังไม่ครบ คุณแม่ได้เปิดใจให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนอีกว่า เรื่องภาพในไอจีลูกสาว ตนยังมีภาพที่ถูกลบ ซึ่งไม่ทราบเลย จึงขอเอกสารเพื่อไปรับสร้อยน้องแตงโม ซึ่งมีอยู่หลายเส้นที่ตัว จะพาร่างน้องไปเก็บไว้ในห้องเย็น อีกทั้งมีการประชุมที่นิติเวช ทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำอย่างอื่น หลังสรุปประชุมแล้ว ทั้งนี้ทราบว่าวันที่ 11-13 มีนาคม 65 จะมีการไว้อาลัยที่โบสถ์แถวสุขุมวิท 36 ส่วนวันที่ 14 จะมีการฝังร่างแตงโม นิดา ซึ่งทางพี่เอ ศุภชัย ผู้จัดการนักแสดงชื่อดัง ได้ส่งเลขามาจัดงานให้โมทั้งหมด และจะออกค่าใช้จ่ายให้น้องแตงโม และจะจัดงานให้ดีที่สุด และสวยที่สุดอีกด้วย แม่แตงโมระบุอีกว่า ส่วนเรื่องบาดแผลตรงขาด้านซ้ายของโมนั้น ตนเห็นบาดแผลของน้องมีรอยเลือดอยู่เป็นรอยยาวใหญ่มาก และที่หน้ามีเลือดติดอยู่ แต่ใบหน้าไม่มีบาดแผล ส่วนร่างของน้องจะฝากไว้กับโรงพยาบาลตำรวจ 10 วัน ซึ่งในวันที่ 9 จะมีการแต่งหน้าน้อง เชิญทุกคนให้มาร่วมงานน้องกันทุกคน พร้อมทั้งขอบคุณที่เสนอข่าวด้วยความเป็นจริง เพราะตนก็เป็นคนจริง และจะพูดความจริง ไม่ใช่คนโกหก แม่เป็นลูกทหารมีความอดทนและมีระเบียบ มีความคุ้นเคยกับผู้สื่อข่าว จึงไม่มีความกลัวกับการสัมภาษณ์ ไม่กลัวเหมือนคนบางคน ทำไมกระติกผู้จัดการแตงโมไม่บอกว่าน้องตกน้ำจนเจอร่างโมแล้ว ผู้จัดการก็ยังไม่ติดต่อมา แล้วก็ไม่อยากเปิดเผยว่าแตงโม นิดาเสียชีวิตแล้ว แม่ดาราสาวเปิดใจ นอกจากนี้ยังระบุได้ว่าตอนเกิดเหตุมีคนมาสะกิดว่ามีคนสำคัญรออยู่ น้องโมก็รออยู่ ให้เปลี่ยนท่าน้ำคุยเพราะไม่มีคนและให้หนีนักข่าว ซึ่งตนก็ไปไม่เห็นมีใคร มีแค่เพื่อนน้องโม ตอนนี้ตนจะพูดความจริงทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ